มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เป็นพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานขาเทียมที่ดีที่สุดในโลกให้แก่ทหาร เป็นพระมหากรุณาธิคุณ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานขาเทียมที่ดีที่สุดในโลกให้แก่ทหาร ที่ได้รับบาดเจ็บที่ต้องสูญเสียขาในหน้าที่ เพื่อให้สามารถกลับมาดำรงชีวิตได้ตามปกติ และปฏิบัติภารกิจในแบบที่เขาภาคภูมิใจอีกครั้ง โดยมีกระแสรับสั่งว่าเป็นทหารที่มีคุณภาพมีไฟของกองทัพ ทางนี้หากไม่อยากทำงานเบา ก็อย่าไปบังคับเขา ให้เขาได้ฝึกฝนและทำงานหน่วยรบตามใจอยากต่อไปได้ พระองค์ได้พระราชทานให้แก่สามนายโดยมี หนึ่งร้อยตรีเกียรติวงศ์สถาวร สอง พลทหารธนภัทรหุยวัน และจ่าสิบเอกพิชิตชัยบุญชูล่า ซึ่งทหารทั้งสามนายได้รับใช้ชาติอย่างกล้าหาญ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ